เอาสีชมพูทั้งบ้าน ข้าวหอมชอบสีชมพู เอาคลิปยาวจักห้านาทีอุ้ยบ่ได้คันผ่านแล้วก็แปดนาที เก็บเหรียญเนาะเอาแปดนาทีเด้อพี่น้อง เก็บเหรียญต่อไปสิได้ไล่เก็บเหรียญเนาะบ่มีแนวถ่าย <laughs> ถ่ายถ่ายคนทาสีนี่ล่ะโอ้ยสีชมพูล้วนๆเอาฝาทางไฟอันนี้แม่ข้าวหอม ไปกรุงเทพเจ้าของเรือนเพิ่นอยู่กรุงเทพเอาของกินอยู่ทางหลังเขาเจ้าเป็นกินกันอยู่นี่ล่ะบ่ทันได้เอาสร้างมาเฮ็ดสายไฟให้ให้เรียบร้อยเบิดทุกอย่างก่อนเฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิเจาะรูเข้ามาเบิ่งโทรทัศน์ได้ <laughs>
เอาเขาบ่ต่อสายอันเคเบิลไว้ซะบ่เอาลืมต่อสายเคเบิลไว้
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวให้เขามาเฮ็ดให้ใหม่เดี๋ยวจักสิเอาขึ้นฝาหรือสิเอาอันตั้งเอาเอาตั้งออกมาจากในเรือนอันฝาให้แล้วจั่งให้เขามาเฮ็ดใหม่
เอาเอาติดผนัง
<coughs> ข้าวหอม
โทรทัศน์
เลาว่าโอ๊ยบ่ได้เบิ่งโทรทัศน์หลายมื้อแล้วแม่เพิ่นว่าหนูอยากดูโทรทัศน์จังเลยว่าซั่นการ์ตูนหนูก็บ่ได้ดูเพิ่นว่า เอ้าสิ้นเดือนพู้นล่ะจั่งว่ากันใหม่เดี๋ยวหาเทื่อเขาอาจจะลงมาให้พ่อตุ๊กมาต่อให้ใหม่เฮ็ดใหม่กำลังหาทางใหม่ให้ช่างมาเฮ็ดก้มดีคัก <laughs> หลังก้อมมาแล้วตะลิตน <laughs> พู้นน่ะหลังก้อมมาแล้วเฮ็ดงานหลายพู้นพ่อใหญ่เก่งคักโอ้ยเอาซ้ายเอาขวา
เจ้าบ่เปิดหน้าต่างผู้ตุ้ย
ลูบๆคลำๆนี่เด้มันเปิดยาก
เจ้า เอามันเปิดบ่ได้ซะบ่
ล็อกไว้แล้ว
เอาเป็นสร้างจังไดใส่ประตูผิดทาง
ส่ายพัดลมก็ได้ส่ายพัดลมเลยนี่พัดลมมันส่ายได้พัดลมน้อยก็ได้
เอาหลอกขึ้นเทิงเนาะ
เอาหลอกขึ้นเทิง
ป่านนี้ก็
เปิด
<coughs> ต้นไม้ก็เอามาไว้ในเรือนนี่ล่ะญ้อนหยังไอ้มันมันแดดต้นน่ะรวยบ่เลิกมันแดดมันถูกแดดบ่ได้เนาะพี่น้องอันนี้คือต้นปาล์มแล้วก็ต้นลำไยหน้าบ้านเราก็มีสร้างของยายหน่วยหนึ่งอยู่นี่เนาะนี่ก็คือ <laughs> ผ้าฉากกันผ้าฉากกันแอร์หรือผ้าฉากหรือสิฉายหนัง <laughs> เอาอันนี้
นี่บอกมันก็เปิดได้เด้ล่ะ
อันนี้เทศกาลแล้ว
เอามันมันคือเฮาเลยคือเราได้ล่ะ
คือจั่งอั่นบ่ทันมาเฮ็ดงานบ่ช่างบ้านหลังนี้
วันอาทิตย์
โอ้วันหยุด มันเป็นวันหยุดเพิ่นก็เลยบ่ทันมา
ขี้ปูน โอ้ขี้
เอาสแลกมาลงบัดนี้ก็
มันต้องเอาขี้ปูนออก
ทาสีชมพูค่อยๆก้มๆเงยๆส่องเบิ่งเนาะชมพูเบิดเรือน <laughs> ชมพูหมดเรือนโอ้ยร้อนแดดหลายออกไปข้างนอกบ่ได้พี่น้องมีโอกาสออกไปนาเลยแดดแรงหลายย้านข้าวหอมเป็นไข้บัดนี้ก็พู้นแหล้วยามใดอ่อนแดดพู้นแหล้วจั่งสิได้ออกไปถ่ายนำทุ่งนำนาเนาะนำ
โอ้ต้องเอาขี้ปูนออก
เมฆา โอ้ยขยันครับ
มักเลยสีประตูนี่ล่ะ สีประตูงาม
เอาอันสีอันชมพูออกโทนม่วงอมอมม่วง <coughs> มันก็สิมีโซนสีขาวๆแหน่แทรกจักหน่อย เพราะว่ามันจั่งเย็นตาเนาะพ่อตา เลือกเอาสีจั่งซี้แหละมันจั่งเย็นตา เอาสีชมพูอมม่วงหน่อยหนึ่งเพราะว่าคันชมพูซีดคักหลายมันจะ มันจะอันนั้นเร็ว มันจะอยู่ได้ห้าปี แต่ว่าคันราคาแพงกว่านี้อยู่ได้สิบปี แต่ว่าหมื่นขึ้น <laughs> อันนี้เจ็ดพัน เจ็ดพันนี่อยู่ที่ ห้าปี แต่คันราคาหมื่นเลยนั่นสิบปีครึ่งต่อครึ่ง <laughs> สู้บ่ไหวเอาส่ำเฮ็ดได้นี่ล่ะเอาส่ำนี่ล่ะห้าปีก็อยู่โดนอยู่ดอกเอ้า เนาะพี่น้องเอาจัก เจ็ดแปดนาทีพอได้คลิป เพราะว่า มันบ่มีคลิปสิไปถ่าย เอาจักเจ็ดแปดนาที เอาย่างไปเบิ่งต้นตะไคร้กันนะหน้าบ้านตายายเลาปลูกคืองามแท้ เอาจักสามนาทีตื่มกันก่อนพี่น้องให้มันได้จักแปดนาที พู้นน่ะ ตะไคร้ โอ้ไปส่องไปส่องเขียวเสวยยายดีกว่า
อ๋อนี่ว่าปูสารนอนมันนี่หอม มันจะเย็น
ไปไปถ่ายเอาอั่นเขียวเสวยดีกว่าเนาะตื่มกันจักสามนาที พู้นมะพร้าวน้ำหอม เอาเอาตื่มกันให้มันได้แปดนาทีเนาะพี่น้องเนาะต่อไปก็คือ ถ้าผ่านพ้นการเอ่อนี่แล้วก็ต้องให้ได้จักแปดนาทีขึ้นไปเนาะนะคะ ถ้าผ่านพ้นการเลยสี่พันแล้วก็เผื่อจะได้เก็บเหรียญเราก็จะได้ทำไว้เนาะพี่น้องนะคะ เขียวเสวยอยู่ยอดนั่นย่างหลายหลายมีตำๆต่อยออกเบิดล่ะ นี่แต่ว่าของเจ้าของนี่เป็นบักม่วงอ่ะ เขียวธรรมดา สามฤดู โอ้ยกล้วยเขาออกปีอีกแล้วพี่น้อง กล้วยเขาตกปีอีกแล้วตกเครืออีกแล้ว ว้า มะพร้าวน้ำหอมก็กำลังใหญ่ กล้วยตกเครืออีกแล้วกล้วยตกเครืออีกแล้วข้าวหอมเบิ่งกล้วยเขาตกเครือแล้วบัดนี้ เฮ้ยเหมือนกับเห็นหน่วยบักกูดเขาเขาปลูกไว้มีหน่วยแล้ว นั่น หน่วยบักนาวเด้บัดทีนี้ บ่ทันเกิด อ้าวเป็นหน่วยแล้วบักนาวก็เป็นหน่วยอ้าวเริ่มลอยเป็นหน่วยแล้วต้นเตี้ยๆน้อยๆเนาะมันบ่ค่อยถูกแดด เอา สิได้หกนาทีแล้วล่ะพี่น้องถ่ายไปถ่ายมาก็ได้ จับเวลาใส่จัก อีกสองนาทีเนาะย่างอ้อมบ้านซะก่อน เอ้ามันหล่นนี่มันจั่งใดนี่ มันหล่นมัน สุกแล้วมันเน่ามันจั่งใดก็โอ้ย แม่ เหี่ยว จะให้มีหนอนนะเนี่ย มันจะมีหนอนไหมเนี่ย เขียวเสวยนะพี่น้อง เขียวเสวย นั่นบ้านหลังคาแดงเฮาเป็นบ้าน YouTube หลังใหม่เฮานะคะ น้องกับน้าเพิ่นทาสีให้อยู่เด้อนะคะ เป็นบ้านต่อเติมต่อเติมออกข้างหน้านะคะ ต่อไปเพิ่นว่าเพิ่นสิรีโนเวทหลังใหญ่ อีกโดนอยู่ดอกกว่าสิมีรีโนเวทก็ได้ คันบ่มีหลัก อั่น โอ้ยหลายอย่างเนาะภาระคนเฮาก็ได้เนาะซั่วเพิ่นสิหาได้เนาะพี่น้อง ซั่วสิหาเงินได้สองบาทบ่แม่นธรรมดา ปีเดียวเพิ่นก็ ครอบคลุมได้ทุกอย่างอยู่อ่ะก็ถือว่าดีจักหน่อยนะคะ พอบ่ได้หนักหนาสาหัสบ่ได้ไปเป็นหนี้เป็นสินไผนะคะ เพิ่นหามาได้เองเพิ่นบ่ได้ไปเป็นหนี้ไผเพิ่นก็ค่อยเก็บค่อยกำค่อยหาเอานะคะ นี่ก็กอไผ่เนาะพี่น้องฮอดยามนั้นโอ้ย หอมนี่น้องข้าวหอมอยู่นี่แต่ แรกเกิด จนใหญ่ห้าปีหกปีเข้าโรงเรียน ฮอดมื้ออื่นสิได้ไปเรียนพิเศษแล้วใหญ่เติบกอไผ่กอนี้ก็ยังความเย็น แล้วก็ให้ได้กินหน่อคือเก่าเนาะพี่น้องนะคะ นั่นก็กอกล้วยนี่บ้านเฮานี่มีแต่กล้วยแต่อ้อยเด้อ มันจั่งมีร่มคันบ่มีต้นกล้วยต้นอ้อยมันจะบ่มีร่ม นี่ก็ถูกลมถูกฝนบ่ฮึเป็นจั่งใดเนาะย่างมาเบิ่งกันน่ะตาเอาไม้ค้ำไว้ให้แล้วแม่นบ่ คันคันบ่มีร่มนี่ก็คือบ่มีหม้องอยู่เดะพี่น้องมันร้อนแดด แดดแรงคักเบิ่งแหน่ เอ้า ไคแหน่ล่ะเอาพ่อใหญ่เลาเอาไม้มาค้ำไว้ให้แล้วเนาะนะคะ <coughs> นี่ เอาหางนกไปเฮ็ดเทิงกอกล้วยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งอ้าวเฮ็ดไปเอ้า เอาต้นลิ้นฟ้าก็ยังอยู่เอาต้นผักติ้วก็ยังอยู่เอาได้แปดนาทีแล้วพี่น้องขอบคุณที่มารับชมเด้อค่ะสวัสดีค่ะ